The ones who died with blame. The shame, the ones who died with blame. The shame, the ones who died with blame. The shame, the ones who died with blame. The shame.
ครับสวัสดีครับผมชื่อเล่นมีชื่อว่าเบียร์ขวดนะครับเป็นเจ้าของรถ Triton ปีศูนย์หกตัวนี้นะครับ ภายนอกก็มีทำสีแล้วก็ล้อเวล อาร์ เค ซี นะครับ ภายในก็มีดิฟฟี่แล้วก็มีเครื่องเสียงไว้ฟังเล่นนะครับ ก็มีเบาะแต่งสวยงามนิดหน่อยครับ ครับสำหรับห้องเครื่องก็ยังแต่งไม่ค่อยมากนะครับก็เดิมๆมีก็แค่หัวฉีดเก้าสี่เจ็ดนะครับ ครับสำหรับกล่องของ Triton ปีศูนย์หกตัวนี้ของผมนะครับไม่ได้มีกล่องพ่วงนะครับ โนกล่องพ่วงจูนจาก TunebyAot นะครับสเต็ปหลังถนนนะครับ
The ones who died with blame. The shame, the ones who died with blame. The shame, the ones who died with blame. The shame, the ones who blame. The shame, the ones who died with blame. The shame, the ones who died with blame. The shame, the ones who died with blame. The shame, the ones who.